วิธีร่ายเวทขนนก ให้ได้ไวขึ้น ปกติเวทขนนกของสายนินจาเนี่ย แรงมากยิ่งใช้ศัตรูขีหมดยิ่งแรงแต่ว่ามีปัญหาว่า มันจะร่ายได้ค่อนข้างช้า ซึ่ง วันนี้ก็จะเอาเทคนิคการร่ายให้ได้ไวขึ้น มาฝาก นะฮะ เมื่อกี้ไล่เฉยๆทำให้ดูไปแล้วนะ มันค่อนข้างช้านะ คราวนี้วิธีทำให้มันไวขึ้นก็คือเขาเรียกว่าท่า cancel ก็ เนี่ยใช้ท่า โยไคชิป ก็จะไล่ได้ไวขึ้น ไม่ไม่ยืนเป็นเป้านิ่งจนเกินไปฮะ เทคนิคที่สองก็คือการใช้ท่าของโซคอแบบนี้ฮะ ไล่ปุ๊บแล้วก็กดท่าโซคอต่อ มันก็จะได้ไวขึ้น แต่มันมีข้อจำกัดคือเราต้องมีอนิมาพอที่จะปล่อยโซคอนะ แล้วก็มาสู่เทคนิคที่สามซึ่งเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างยากนะฮะ ให้เราไล่หลังจากตีแล้วก็กดขีเผาให้ถูกจังหวะ เนี่ยฮะ กดตี แล้วก็กดไล่แล้วก็กด ขีเผาให้ไวให้ถูกจังหวะ เนี่ยฮะ อันนี้ต้องฝึกนะเพราะว่าทำยากพอสมควรเนี่ยปุ๊บ กดตี แล้วก็กด ไล่แล้วก็กดขีเผา ตอนที่แสงกำลังจะรวมตัวเข้าตัวนะฮะ พอ ฝึกแล้วก็เอาไปใช้ตามสถานการณ์ฮะไม่จำเป็นต้องใช้อันใดอันหนึ่งนะแล้ว เนี่ย ก็คือใช้ตามสถานการณ์เพราะว่า ถ้ามีอนิมา ผมแนะนำใช้โยไคชิปหรือใช้โซคอเพราะว่า มันค่อนข้างชัวร์กว่า แต่ถ้าเกิดว่าในจังหวะที่เราไม่มีอนิมาก็ค่อยใช้ cancel ขีเผา ค่อย cancel ด้วยขีเผา เพราะว่ามันอาจจะทำยากและบางทีอาจจะไม่ติด ก็ เอาทริคมาฝากกันเท่านี้นะฮะผมก็ทำติดบ้างไม่ติดบ้าง สำหรับขีเผา cancel นะ แต่มันข้อดีคือมันไม่ต้องใช้อนิมานั่นแหละ โอเคลากันไปก่อนคิดอะไร ดีๆออกจะมาฝากกันอีกทีหนึ่ง ขอบคุณครับ